เมาส์อีกครับแอนอยู่เนี่ยเป็นคนยังไงบ้างครับ
เมาอีกเหรอ
เมาส์อีกเมาส์อีก
สงสารเพื่อน
อะไรนะ
สงสารเพื่อนเดี๋ยว
สงสารเพื่อน โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เราต้องเต็มที่แอนกำลังไม่มีโอกาสข่มขู่แล้ว
เพื่อนเพื่อนชอบเมาว่ากะละมัง
ชอบล้อว่าอะไรนะ
ไม่ใช่ บุ้ม
อ๋อมีฉายาว่าอะไรอยู่โรงเรียน
มีฉายาอ๋อฝรั่ง
ฝรั่งอืม
คนส่วนใหญ่เขาเรียกฝรั่งกันค่ะ
อืมเพราะหน้าตาฝรั่งเป็นลูกครึ่ง
ฝรั่งแล้วก็บักสีดา
บักสีดา
ใช่
ไปกับคุณป้า
อ้าไม่ใช่ป้า
ป้าปอย
Check your email now to confirm your free
ตอนนี้ก็ได้แล้วห้าตัว
กดแป๊บนึงได้ไหม
อ่านให้พักก่อนเหลือตัวสุดท้ายก็คือตัว E อาดื่มน้ำต้มกันครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เริ่มมาลากันแล้ว ตอนนี้ level up แล้วนะครับไปตัวสุดท้ายแล้ว หลังจากนี้เราก็จะไปทัวร์ชิมอาหารกันนะครับเราเริ่มสนใจภารกิจข้างล่างครับต้องข้างล่างถ้าจะเอาตัว E เคยทำอะไรแบบยากขนาดนี้มาก่อนไหมครับแอน
ไม่เคยทำอะไรที่มันเมื่อยขนาดนี้ดีกว่า
เคยช้อปปิ้งแบบนานสุดเดินขนาดไหนอะ
สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง
แต่มันก็ไม่เมื่อยขนาดนี้นะ
อ๋ออันนั้นมันเดินในห้องในแอร์นี่
ใช่
นี่ต้องแบบ
แล้วเดินเดินชมของมันก็จะอ้าวสบายใจ
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปเดินชมของกัน ไปเดินหาอาหารแล้วบอกแล้วต่อจากนี้
หาอาหารว่าไปอยากหาตัวของอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวจะไปดูอาหารแล้ว
อยากกินแล้วว่าไม่ได้กินอะไรตั้งนาน
ไปไปกินกัน ได้ข่าวนะมันมีแบบไส้อั่วนะมีแกงโฮะหาข้าวใต้มีแกงฮังเลนะมีข้าวเขาเรียกอะไรอ่ะโอ้เยอะทุกอย่างข้าวแช่อย่างเงี้ย
อย่าพูดสิอย่าพูดสิ
ไส้อั่ว
อย่าพูด
น้ำพริกหนุ่ม
อย่าพูด
สุดยอดนี่นะครับถ้าภารกิจไม่เสร็จก็ไม่ได้ไปกินครับ
เจอแล้วตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย
ไป
แล้ว
ไปเลยที่ตัว E ครับไปทำการคุกกี้ของเราแล้วครับไปไหนไปไหนไปไหนนั่นคือความหมายครับตัว E เลยครับ
เมื่อกี้แอนติด
แอนติดช่องแคบนี้นะครับแอนไม่สามารถเข้าช่องได้นะครับ
แอนอ้วน
แอนอ้วนโอเคตัวสุดท้ายยิ้มหน่อย
พี่ของแอนไทย
ถ่ายไปหลักฐานแล้วนะครับ
แอนอ้วน
เดี๋ยวครับยามมาแล้วครับแอนครับแอนครับ
ไม่ได้อ่ะ
คือห้างเขาผิดใช่ไหมทำป้ายเล็กเกินไปคือห้างเขาผิดใช่ไหมทำป้ายเล็กเกินไป อ่าหลุดมาได้แล้ว
ตายแล้ว
ยินดีด้วยเย้ภารกิจสำเร็จ
เย้หมดสภาพเลย
ใครกันหนอคือศัตรูที่เราต้องเอาชนะมันใครกันหนอทำให้ฝันไป ไม่ถึงยังจุดหมาย